หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับรายการเพื่อนคู่คิดของเราได้มุ่งมั่นสร้างสรรค์รายการ เพื่อสนับสนุนให้ SME ของไทยเข้มแข็ง อีกทั้งยังส่งมอบสาระความรู้ด้าน SME ให้กับผู้ประกอบการไทย ตลอดจนผู้ชมรายการมาโดยตลอด และจากที่รายการของเรานะครับได้ออกอากาศมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปีที่ 24 ในปี 2556 นี้จึงได้จัดงาน 24 ปีเพื่อนคู่คิด เพื่อให้ผู้ชมรายการนะครับได้มีโอกาสได้พบกับผู้ประกอบการโดยตรง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่ขึ้นมาอีกด้วยครับ สำหรับภายในงาน 24 ปีเพื่อนคู่คิดนั้น ได้เชิญผู้ประกอบการที่เคยออกอากาศในรายการเพื่อนคู่คิด และยังคงดำเนินธุรกิจอยู่อย่างต่อเนื่อง มาจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าและบริการ พร้อมทั้งบอกเล่าถึงแรงบันดาลใจ แบ่งปันข้อมูลความรู้ และประสบการณ์ในการทำธุรกิจให้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วยครับ
หญิงเชื่อว่าในการทำธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมีเพื่อนคู่คิดที่ดีค่ะ แล้วก็หญิงถือว่าเราโชคดีมากที่เรามีเพื่อนคู่คิด เราช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ เราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ จึงทำให้เรามีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
การมีเพื่อนคู่คิดมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยบางครั้งมันมีปัญหาขึ้นมานะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นเพื่อนคู่คิดเราก็จะให้คำปรึกษาเราก็จะมีประโยชน์มากอะค่ะ
ความสำเร็จตลอดระยะเวลา 24 ปีที่ผ่านมา คือเครื่องพิสูจน์ถึงคุณค่าของรายการเพื่อนคู่คิด สารคดีทางโทรทัศน์ที่ยืนหยัดอยู่คู่ผู้ประกอบการไทย ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ วันนี้เราพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่น เพื่อสร้างสรรค์และส่งต่อแรงบันดาลใจให้ผู้ชม เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและเศรษฐกิจของประเทศ ภายใต้ความท้าทายใหม่ในการนำพา SME ไทยให้ก้าวไกลพร้อมรับการหลอมรวมเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยสมบูรณ์ในปี 2558 ที่จะถึงนี้ครับ
เราขอขอบคุณนะคะรายการเพื่อนคู่คิดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้สื่อสารให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ให้เราได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณรายการเพื่อนคู่คิดนะคะ ที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ตัวลูกค้าเองเนี่ยก็มาถามหาค่ะว่าสินค้าตัวใหม่เป็นตัวไหนเขาสนใจ แล้วก็ตามซื้ออะค่ะ
พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป และถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด